รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่รัก
เสือ
สิง
กระทิงแซ่
แซ่ บ
บ ถ้าพี่แมนทำสิ่งนี้เจอดีแน่
มีมือที่สาม
ขนลุกเลย
เรื่องไหนที่พี่เกลเนี่ยไม่สะดวกทำให้จนเราต้องซื้อกิน
เธอซื้ออะไรกิน
เอาเฮ้ย
มันไม่เคยได้เหตุผลเขาชนะเราบ้างเลยเหรอพี่เกล
มีเขาชนะเราเรื่องโรงเรียนลูกอย่างเดียว
เรื่องเดียวเองเหรอ
เรื่องเดียว
ทั้งหมด8 ปี
18 ปี
ตบมือให้หน่อยฮะ ถือว่าสำเร็จแล้ว
ยังมีเรื่องหนึ่ง
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่รัก
ที่รั กทอล์กโชว์ชีวิตรักหลากรสที่จะทำให้คุณรู้จักกับความรักมากขึ้น
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นคู่รักนักแสดงมากความสามารถที่แจ้งเกิดกับทางช่อง 3 ของเราที่หลังจากเข้าสู่วงการสายมูทำให้พลิกชีวิตคู่สู่100 ล้านฮะ
ขอต้อนรับนะคะพี่แมนการินและก็พี่เกลระดาค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ได้มาแค่2คนนะ
ค่ะ
อืม
มา3คนจ้
มาสา
ใช่ตั้งใจมีลูกปีมังกร
า
ดวงพ่อดวงแม่นี่คือเป็นยังไงคะ
ไม่จริงๆคือหนูไม่ได้ตั้งใจจะมีปีมังกร
อ้าว
คือตอนแรกเลยอะย้อนถ้าเท้าความกลับไปคือคนแรกเนี่ยพี่ตั้งใจอยากจะมีปีกุลแต่ปีกุลไม่มาอ่ะสรุปเขามาฉลูเราก็เลยบอกเหมือนก่อนนั้นเราคุยกันไว้ว่าเฮ้ยพี่แมนเราอยากจะให้ลูกห่างกันสักประมาณ3 ขวบคนนี้เข้าโรงเรียนแล้วถึงจะมีอีกคนนึง
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยคนแรกอะดันมาฉลูพอฉลูพอนับมา3 ปีก็ มาลงพอ 3 ขวบก็มาลงพอดี
3 ขวบก็มาโรงพอดี
ฮะก็ขอให้คุณแม่คลอดง่ายสุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่ทั้งลูกเลยนะฮะและคุณพ่อด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะฮะเอาล่ะพูดถึงข่าวดีกันไปแล้วครับมาดูเคล็ดลับจากคู่รักสายมูพลิกชีวิตยังไงให้ไปถึง100 ล้านและจริงไหมชีวิตรัก18 ปียิ่งนานยิ่งรักกันมากขึ้นไปหาคำตอบกันในช่วงนี้ฮะถามแรงตอบเร็ว
ตอบเร็ ว พี่แมนคะระดับตัวพ่อวงการตัวเลขสิ่งมงคลที่ทำตั้งแต่ลืมตาทุกวันก็คือ
ครับ สีมงคล สิ่งที่ผมมาเจอที่บ้านผมก็คือเรื่องของการถูกถามว่าวันนี้ใส่เสื้อผ้าสีอะไรจากเกลครับ
อ๋อ
แล้วมันช่วยยังไงครับบอกให้ฟังได้ไหมมันคือพลังของสีที่จะส่งเราอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ในแต่ละวันเขาจะมีแบบสีที่ดีกับเขาอย่างเช่นวันสีเนี้ยเหมาะกับเรื่องของการส่งเสริมผู้ใหญ่ช่วยเหลือ
อ่
สีนี้เน้นเรื่องของ
อืม
า
งานสีนี้เน้นเรื่องของความรักสีนี้เน้นเรื่องออกไปแบบขายของอะไรแบบนี้
อ่า
แล้ว
ครับ
แล้วสีไหนที่ใส่แล้วไม่โดนเมียด่า
ค่ะ
ไม่ใส่เลยไม่ใส่เลย
มีไหม
สีเนื้อ
ไอ้ อ่า
อ๋อ
อ๋อ เหรอ
เปิดรายการมาก็ทำไม
เซลแล้ว
เกลฮะข่าวใหญ่ช็อกวงการ
ค่ะ
อ่า
แมนควงเกลเซ็นใบหย่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้น
ก็แค่ปกติแล้วเนี่ยครับตามกฎหมายของการเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
เออ
เวลาที่เรามีทะเบียนสมรสอยู่
ค่ะ
ชื่อเก่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่
อ๋อใช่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 
ต้องหย่าก่อนถึงจะสามารถจดใหม่ได้
เอ้าเห
จะไม่สามารถไป
ใช่ใช่
รอ
เปลี่ยนเหมือนแบบประชาชนหรือเปลี่ยนชื่อเข้าทะเบียนบ้านได้ไม่ปกตินะผมอะอยู่ในวงการบันเทิงมาชื่อการินมาตลอดแต่ชื่อนั้นเป็นชื่อนายปากกาครับไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ชื่อจริงผมแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเป็นการินแล้วอะ
อ๋อ เออเออ
ก็เลยไปจดเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นการิน
มันถือเป็นการแก้เคล็ดอะไรไหม
อ๋อ
ไม่ก็คือเป็นความเป็นครอบครัวเป็นปกติแค่นั้นเองไม่ได้เกี่ยวกับการแก้เคล็ดอะไร
ตามหลักการสายมูหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการ
ไม่ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องแก้เคล็ดอะไร
พี่แมนคะ
ครับ
เรื่องไหนที่พี่เกลเนี่ยไม่สะดวกทำให้จนเราต้องขอเมียซื้อกิน
เธอซื้ออะไรกิน
เฮ้ย ขนลุกเลย ซื้อข้าวกิน
อ๋อ
ด้วยความที่เขาเนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่
อ๋อ
เหมือนคบกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาไม่ได้ไปสายทำอาหาร
อ
แล้วผมืเองก็ไปสายที่ชอบซื้อกินและชอบออกไปหาอะไรกิน
ม
ซื้อ
เออ
ข้างนอก
อะไร
ซื้อ
หาอะไรกิน
ซื้อ
เออ
ข้างนอก
อะไร
ซื้ออาหารแล้วก็ชอบไปหาร้านอร่อยทานด้วยความที่เราก็รักที่เขาเป็นตัวเขา
ซื้ออาหารโอเค ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปฝึกทำอาหารให้วุ่นวายเดี๋ยวเราไปทานของข้างนอกก็ไปซื้อกินกันแล้วกันแค่นั้นเลยจบ
อืม อ
เฮ้ยแต่มีเมนูอร่อยอยู่นะ
ื ม
บอกเขาไปเร็ว
ทำไมนิ่งทำไมนิ่งฮะ
อ๋อ
เออ
เร็วบอกเขาไป
อ่ะคุณพี่แมนดูนิ่งๆไป
อ๋อเหรอก็อาจจะเป็นเส้นอะไรนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด
โชว์หน่อย
ผัด <laughs>
แห้งอะไรพวกนี้
อ๋
ข้าวผัดอะไรผัดผัดอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวผัดอะไรที่มัน
อ
เธอต้องอวดเขานิดนึง
นิดนึงนิดนึง
อ๋อ
เกลฮะทุ่มให้ลูกแทบ24ชั่วโมงเหลือเวลาไหนให้พ่อได้อ้อนเกลบ้าง
ก็มีนะแต่เขาไม่ค่อยอ้อนเองค่ะ
ด้วยความที่ผมอ่ะกับเกลเองอะครับจะมีลูกแล้วก็เอาลูกนอนด้วย
อ
บางทีเวลาอ้อนบางจังหวะมันมีลูกอยู่ด้วยทุกครั้ง
ืม อ๋อ
จะมาจูจีกันเหมือนสมัยที่ไม่มีลูกมันก็คงจะยาก
มีอะไรพิเศษพิเศษกันไหมเช่นแบบว่าบอกรักกันก่อนนอน
อืม
kiss เคิร์สอะไรกันอย่างเงี้ยมีไหมฮะคู่นี้
เออเออ
ส่วนใหญ่จะเป็นหนูกับลูกแล้วตัวเขาก็จะแบบทำงานซะส่วนใหญ่เขาก็จะมีบ้างบางวันที่เขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำ
ก็จะเป็นบอกรักลูกแล้วก็รักเกลแล้วก็รัก
เกล
น้องในท้อง
ใช่
อ๋อโอเคพี่แมนคะ
ฮะ
ครับ
ขอเคล็ดลับมูยังไงพลิกชีวิตครอบครัวสู่100 ล้านได้
โหจริงๆแล้วทุกวันนี้หลักการของเราก็คือ
อืม
ทอทอทอใช
ทำทำทำอย่างเดียวเลย่ ทำทุกอย่าง
แต่เห็นบอกว่าสร้างบ้าน100 ล้านเลยอ่ะพี่แมน
โอ้ไม่หรอกก็ค่อยๆทำไป
ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่อยๆทำไป
ค่อยๆไปค่ะ <laughs> ใช
ถ้าไม่ทำเราจะมีเงินได้ยังไงเพราะฉะนั้นเน้นความขยันเน้น
ถูกต้อ่ง
ใช่
ค่ะ
การทำงานดีกว่า
ค่ะใช่
ครับ
แต่ถ้าต้องการ
ใช่
ที่พึ่งทางใจนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยทำไงอย่างเช่นที่คุณบอกอะตื่นตามเวลาปลุกอะไรเงี้ย
ไม่ก็คือหมายความว่า ปกติแล้วเนี่ยตัวเลขอะมันอยู่รอบตัว
ค่ะ
ตัวเลขเบอร์มันก็เหนื่อยที่ต้องเปลี่ยนแล้วก็มันจะวุ่นวาย
อ๋อ
เวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีเท่ากันหมดและไม่เสียตังค์ในการใช้งาน
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ปกติสมมติเวลาตั้งนาฬิกาปลุกอย่างเช่นต้องตื่น9โมงเช้าเราอาจจะขยับมาเป็น9โมง15ไหมเพราะมันมีความเป็นเลขที่มีแบบความมงคล
ค่ะ
หรือ 8 โมง
มากกว่า หรือ 8โมง56หรือ8โมง59ลดลงมา1
ลง
แล้วถ้าสมมติว่ามีงานเย็นแต่
นาที
อ่า
เลิกดีประมาณตี 4:30อย่างเงี้ย
มีทุกช่วง
ต้องตื่น
เย็นก็
ตี 4:30มารองาน 6 โมงเย็นไหมฮะ
มีเวลาดีให้
อ๋อ
มีหมดเลยค่ะ
ฮะ
พี่แมนคะ
ครับ
รักกันมา18ปีถือคติมงคลอะไรให้รอดชีวิตเวลาเมียของขึ้น
คุยกันเท่านั้นเลยครับสำคัญที่สุด
อืมค่ะ
แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บตรงไหนเราผิดแล้วก็ต้องขอโทษตรงไหนที่เราถูกเราก็ต้องขอโทษแค่นั้นเอง
มันไม่เคยได้เหตุผลเขาชนะเราบ้างเลยเหรอพี่เกล
มีเขาชนะเราเรื่องโรงเรียนลูกอย่างเดียว
อ๋
อ๋อ
เรื่องเดียวเองเหรอ
อ
เรื่องเดียว
โห
ทั้งหมด
18 ปี
18 ปี18ปีชนะหนึ่งเรื่องถ้วน
เรื่องเดียวตบมือให้หน่อยฮะ ถือว่าสำเร็จแล้ว
ยังมีเรื่องหนึ่ง
ฮะ เกลฮะเรื่องเดียวที่แม่จะไม่ทนถ้าพี่
ค่ะ
อืม
แมนทำสิ่งนี้เจอดีแน่ก็คือ
มีมือที่สาม
เคยมีแวบๆเข้ามาแล้ว DM
ก็มีมาขอซื้อพี่แมนก็มี
ฮะ
ขอซื้อพี่แมน
ซื้อยังไงคือยังไง
ไม่มีช่วงหนึ่งที่ผมแบบว่า
ซิกแพค
ก็ดูดีเหมือนเด็กเด็กบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนแบบติดต่อมาบ้างอะไรอย่าง
เออ
อ๋อ
นี้นะครับ
จริงๆเรื่องเนี้ยพี่เกลผิดนะ
ทำไม
ทำไม
เพราะ
ล่ะ
ครับ
พี่เกลอะชอบให้คุณสามีทำงานบ้านแบบถอดเสื้อแล้วมันเซ็กซี่ไง
อ๋อเขาเห็นเรือนร่าง body ไง
เอ อ ใช
ครับ
คุณ
่
เอ๊ะหรือว่าหนูควรจะให้เขาใส่เสื้อคอเต่าดี
ไม่ได้ให้หยุดทำงานบ้านนะให้ใส่เสื้อคอ
เออ
คอเต่า
เต่าทำงานบ้านเหมือนเดิม
แต่ว่ายังทำงานอยู่เหมือนเดิมเออ
พี่แมนคะสารภาพไหมหยอดเมียได้แต่ในโซเชียลชีวิตจริงความหวานเท่ากับศูนย์
ไม่ถึงศูนย์แต่ก็มีหยอดบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบเหมือนแต่ก่อนซึ่งเรายังไม่ได้มีลูกพอมีลูกเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องแบบโฟกัสเขาช่วยเขาเพราะว่าเขาเหนื่อยเนาะอยู่บ้าน
อืม
ถึงบ้านปุ๊บเราก็ลุยลุยลูกต่อเลยก็เลยทำให้บางทีความหวานที่แบบเข้ามาจิจ๊ะจีจ๋ากับเขาสมัยก่อนมันก็อาจจะลดน้อยลง
อืม
คือหนูแค่รู้สึกว่าแค่ชวนไปกินข้าวไปเดินเล่นไปนั่งรถเล่นแค่นี้คือ
อืม
happy แล้วค่ะ
แล้วพี่เกลถ้าวันหนึ่งอยู่ๆพี่แมนเดินเข้ามาแล้วแบบตาเองเอาไปกินข้าวกันไหมอย่างเงี้ยพี่จะโอเคไหม
งง
พี่ไม่โอเค
<laughs> เอาเหรอพี่ไม่โอเคกับเรื่องนี้เหรอ
แล้วเราเคยทำไหมอย่างเงี้ย
ไม่เคย
หรอลองดูไหม
ไม่เอา
โอ้
จะระแวงทั้งวันเลยนะ อะไรเนี่ยไม่อะไรนะ
อะไร
เกลฮะชมสามีคนนี้ให้ชื่นใจหน่อยหนูภูมิใจแค่ไหนที่มีพี่เป็นคุณสา
ค่ะ ก็คือต้องบอกเขาก่อนเลยว่าจริงๆเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายก็ขอบคุณพี่แมนค่ะที่ใน 24 ชั่วโมงคือเธอทำงานแบบหนักมากจริงๆแล้วก็เลี้ยงลูกหนักมากแล้วก็แถมแบบวันไหนที่ว่างก็คือพาเราออกไปกินข้าวนอกบ้านพาไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสมอเลย
อืม แต่ว่าตั้ง18ปีเนี่ยพี่อยากรู้ว่าอะไรมันเป็นการแบบอะไรมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเดินทางมาจนถึง18ปีได้อะ แล้วก็ยังไปต่ออีกเรื่อย
คือในความคิดพี่ว่ามันง่ายมากคือการที่พี่กับพี่แมนคุยกันตลอดพอเราเริ่มรู้สึกที่ไม่โอเคกัน
ๆอ๋อ อืม
พี่แมนไปคุยกันหน่อยอย่างนี้เลย
แต่สิ่งของผมผมจะมองอีกมุมหนึ่งว่า คือการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอ่ะในวันเวลาที่มันเปลี่ยนไปอ่ะ ความรักก็เปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงมันจะมีมาอย่างเข้ามาทดแทนอย่างเช่นความผูกพันหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วก็เรื่องของการที่เราเองอาจจะเป็นเรื่องของการแบบต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันตลอดแล้วก็
อืม อือฮึ อือฮึ
อ่าใช่
เป็นการที่ต้องใช้ความอดทนในการที่อยู่ด้วยกันด้วย มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่แต่ต่างคนต่างมีแต่ว่าพอเรามีลูกน้อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้พูดเรื่องของเรากันเยอะนี่แหละมันเป็นการปรับจูนตัวเองแล้วก็ปรับจูนตัวเขาและตัวเราทั้งคู่ด้วยครับ
ที่รัก
เสือ
สิง
กระทิง
แซ่บ ที่รัก
เสือ
สิง
กระทิง
แซ่บ รักกันมากมายขนาดนี้นะคะดิฉันอยากจะรู้จริงๆเลยค่ะว่าเขามีเรื่องอะไรที่มันค้างคาใจที่อาจจะไม่เคยพูดแต่เขาบอกว่าเขาคุยกันทุกเรื่อง
อืม อือฮะ
เออ
อาจจะมีบางเรื่องที่หลุดลอดมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาล้วงกันนะคะกับช่วงนี้เลยค่ะเชื่อหรือ
เฮ้ย
หรือไม
ไม่
่
พี่เกลคะ
ค่ะ
เชื่อหรือไม่สาจ๋ากลัวจนหัวหดแล้วเวลาโกรธช่วยสงบสติอารมณ์หน่อยเชื่อ
เชื่อ ยังไงฮะ
ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ตรงชัดเจนคือไม่ได้แค่ผมคนเดียว รอบข้างทั้งหมดก็สามารถสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างของเขาได้
อืม อ
มันจะเป็นไงฮะ
อย่างถ้าเกิดอะไร
ืม
มันจะแผ่รังสีออกมาเหรอฮะ
ก็ตามยกตัวอย่างที่สมมุติวันนี้เขาไปนั่งกินข้าวแล้วเขาไม่ชอบคนนี้สมมุตินะเขาจะไม่แบบว่ายิ้มใส่แล้วก็
ค่ะ
happy เขาก็จะขอโทษนะคะเดี๋ยวขอกลับก่อน
อ่า
แล้วก็ไปเลยสมมุตินะถ้าเกิดอันนี้คือยก
โอ้
อ๋องั้นเราสบายใจแล้วนะ
สถานการณ์สมมุติ
อืม
เพราะคุยมาครึ่งรายการแล้วนะ
เขาคุยกับเราอยู่
ครับผม
ยังอยู่ยังอยู่
เขาคุยกับเรา
เขายังถ่ายอยู่ไง
ข้อต่อไปฮะเกลฮะเชื่อหรือไม่ที่รักอยากซื้อน้ำมันตับปลาให้กินตลอดชีวิตคนอะไรลืมเก่งเกิน
ไม่จริงค่ะ ไม่เชื่อค่ะ
เขาเป็นคนขี้ลืมไหมฮะ
ถ้าเกิดลืมแล้วแบบผมจะต้องช่วยเขาเกือบทุกวันก็คือหาโทรศัพท์เขา
อ๋อ
เพราะเขาว่าชอบวางโทรศัพท์ไม่เป็นที่ใช้เสร็จแล้ว
เออ
อืม
ก็ลืมบางทีออกจากบ้านอุ้ยโทรศัพท์หายไปไหนอะสุดท้ายอยู่ที่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณ
อืม
เออ
อ๋อ
มันเป็นแค่เรื่องเดียวที่ฉันลืม
แต่เรื่องอื่นก็ไม่เคยลืมเลยนะครับ
เออ
อืม
สมมติทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยครับเรื่องที่ทะเลาะกันผมพยายามเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องสนุกแล้วเนาะ
เออ
ก็ยังกลับมาเรื่องที่เป็นเรื่องเดิมได้
เออ
ครับผมเหมือนพกเรื่องราวนี้มาจากชาติที่แล้วมาเกิดใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอ
เป็นทุกค้นหรือเปล่า
คุณเกลคะเชื่อหรือไม่อย่ามัวแต่โฟกัสเรื่องลูกหัดสนใจคุณสาหน่อยเฉาจะแย่แล้ว
คะ เชื่อก็ได้อะ
เออเฉาไหมฮะ
เฉาไหมคะพี่
ก็มีนะเพราะว่า มันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกไงทุกวันนี้เวลาจะคุยกันเนาะมันจะเป็นเรื่องของงานกับเรื่องของลูกเยอะเพราะเนี่ยมันจะมีเรื่องของเราค่อนข้างน้อยและตัวผมเองออกไปทำงานอีก
อืม ค่ะ อืม
โอ้โหเรื่องของเรามันจะเหลือน้อยมากๆ
ใช
อืม
แล้วเราเข้าใจ่ได้เพราะว่าก็เป็นลูกของเราแล้วเขาก็
อืม อืม
น่ารักมากๆก็น่ารักกับเกลด้วย
ฮะ
อืม
เมื่อเกลมีความสุขผมก็ happy
อ่า
นี่ อ่ะถึงเวลาสลับกันบ้างแล้วฮะคุณต้อง
สลับกัน
ถึงไว้ใช่ไหม
เป็นคนยกแล้วนะฮะคุณแมนฮะเชื่อหรือไม่คุณสีน้อยใจแรงที่สาจ๋าเห็นคนอื่นดีกว่าเมีย
ก็เชื่อเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องพูดบ่อย
อ่า
อ๋อ
ไม่คือบางทีอ่ะเวลาสมมติว่าเราแบบทะเลาะกันเขาอ่ะจะชอบเข้าข้างบุคคลอื่นที่เราทะเลาะกันอยู่
อืม
ซึ่งเราในฐานะที่แบบว่าเฮ้ยเธอเป็นสามีฉันเธอต้องเข้าข้างฉัน
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องไปเข้าข้างคนอื่นเพราะอะไรฮะ
เออ
เพราะว่าเราอาจจะเห็นมุมต่างว่าเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นก็ได้ที่ไม่ได้เหมือนกับที่เกลรู้สึกอยู่
เออ
และให้เกลมองแบบใจเย็นลงแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้เย็นลงได้เพราะว่าเราควรจะต้องอยู่ข้างเขาแค่นี้
อืมจริง
แต่บางทีเขาไม่ได้ต้องการมองความต่างเขาต้องการแรง support หรือเปล่าพี่แมน
อ่ะก็ จบแล้วไงก็รู้แล้ว
ขอบคุณค่ะแจ็คกี้
เออ ดีค่ะเธอสุดยอดเลยอ่ะลองดูลองดู
ได้ครับเดี๋ยวลองดู
นะคะ
แม่นฮะเชื่อหรือไม่คุณศรีอยากส่งคุณสารดัดนิสัยให้มีระเบียบมากขึ้น
ครับ เชื่อก็ได้ครับ <laughs> จริงๆก็มีระเบียบขึ้นแล้วนะ
เชื่อ
เขาเป็นยังไงฮะ
คือจริงๆแต่ก่อนน่ะวันแรกที่มาอยู่ด้วยกันแบบสองคนผัวเมียเนี่ยนะ
ค่ะ
คือกางเกงเป็นเลข8
เอาก็ให้เลขมงคลไง
เออ
ก็กองที่พื้นเลขมงคล
ฉันไม่ได้อยากได้เลขมงคลตลอดเวลาไหม <laughs>
และเห็นบอกว่ามีสูตรอะไรนะ6 เดือนถ้าเห็นแล้วว่าของเนี้ยไม่ได้ใช้ก็จะทิ้งเลย
โอ้แน่นอนเกิน6 เดือนทิ้งเลยจ้ะ
ซึ่งตอนนี้บ้านเขาโล่งมาก
เออ
มีวันหนึ่งผมตื่นมาผมอยู่ใต้สะพานพุทธ
นะ
ผมโดนไปทิ้ง
ไม่ได้ใช้6 เดือน
โอ้ยไม่ได้ใช้6
โอ๊ย
6 เดือน
เดือนโอ้ยตายแล้ว
ไม่ได้ใช้เลยคุณ
เอ็นดูจังเลย
ตายแล้วพี่เกียวต้องรีบใช้นะมันใกล้จะหมดอายุแล้วใกล้6 เดือนแล้ว
เราใช้กันไปแล้วไงเราใช้กันไปแล้วไง
ในฐานะคนโสด
ค่ะ
และพี่แมนเขาก็เป็นเจ้าพ่อศาสตร์ตัวเลขให้แชร์ถึงเลขมงคลสำหรับคนโสดดีกว่าว่าเลขนี้เอามาประกอบแล้วจะมีคู่อย่างเงี้ยพี่
อืม
เลขอะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งคือเลข6เลข6จะเป็นตัวเลขที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องของความรัก เลข 6เนี่ย
อ๋อ
อืม
ลองสังเกตการเขียนครับจะมีหัวและมีหาง ไม่
อืม
อ่า
ทะลึ่งนะครับจะเหมือนตัวสเปิร์ม
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเลข6เนี่ยมันไปอยู่กับอะไรมันถึงจะสะท้อนความรักออกมา
อืม
ให้มันชัดเจนอย่างเช่นเขาบอกว่าถ้า6อยู่กับ3เนี่ยจะเป็นความรักแบบเร่งด่วนที่สุด
อืม
อืม
อย่างเช่นใครที่ต้องการแบบอยากแต่งงานก็ต้องใช้เลข3กับ6อยู่ติดกันรอบตัว6กับ6ก็จะเป็นสะท้อนในเรื่องของแบบความ ออร่ามากกว่าอย่างเช่นอยู่ในวงการบันเทิงอยากจะมีแบบเซ็กซี่หน่อยก็สามารถใช้66ได้
เซ็กซี่เหรอ
แจ็คกี้66
อะไรแบบนี้
อืม
เออ
ดูเป็นเว็บพนันดูเป็นเว็บพนัน
หน้า88
ว่าไหม
คุณผู้ชมฮะรู้เคล็ดลับเรื่องตัวเลขมงคลกันไปแล้วนะฮะและเห็นว่าบ้านนี้ดูแลความรักกันดีมากๆเหลือเกินเรายอมไม่ได้
ค่ะ ใช่ ใช
เขาต้อ่งสู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบวัดอกวัดใจ
ถูกต้อง
ฮะกับคำถามที่เราสมมุติขึ้นมา
นั่นก็คือ ใช่
สมมุตินะ
เป็นเรื่องสมมุตินะคะกับช่วงนี้เลยค่ะ
เอาคื
เอาคืน
น
คุณแมนคะ
ครับ
คุณสีแอบเอาเงินเก็บไปลงทุนธุรกิจ100 ล้านแล้วโดนโกง ดุเลเวลไหนให้สำนึก
มองหน้าด้วย
ไอ้ดุเนี่ยนะมันโอ้โห
ต้องดุฮะต้องดุแล้ว
เออ
ชั่วโมงนี้
เฮ้ยเธอเอาเงิน100 ล้านเนี่ยไปลงทุนเธอไม่วางแผนให้มันดีอะถ้ามัน 500 ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคิดเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวให้ไปใหม่
โอเค
โอเค
เออแปลกๆ
อยากให้ดูหน้าคนที่เอาเงินไปถลุง
เออ
แล้วไงอ่ะ
หน้าตาพี่แมนดูกลัวกลัว
ข นาดเรื่องสมมุตินะยังเหมือนโดนจะเอาคืนได้
ใช่ ล็อกแรกไปหมดแล้วพี่แมน
ไม่ได้นะต้องทำให้สำเร็จนะฮะ
เออ
คุณเกลฮะสาจ๋าให้ไลน์ลูกดวงสาวแชทกันหวานฉ่ำเกินเรื่องดวงเอาคืนยังไงจนบ้านลุกเป็นไฟ
อืม
เอาโทรศัพท์มา
นี่
ไล่พี่แมวจากบ้านไปเลย
เออ
เก็บโทรศัพท์ไว้
เก็บโทรศัพท์เขาไว้แล้วไล่พี่แมวจากบ้านไปเลย
เออ
ไม่พูดเลยสักคำเลยอ่ะ
ไม่พูดเงียบเงียบกิ๊บ
รีบออกไปเลย <laughs> อย่าออกอยู่แล้วอย่าออกอยู่แล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเอาเล่น
จังหวะมันได้จังหวะมันได้
หยอกหมายถึงว่ารีบออกไปเคลียร์เลย
โอ้
ไปเคลียร์แบบเฮ้ยทำไมอ่ะแบบเราไม่ได้คุยเรื่องนั้นเลยเราคุยเฉพาะเรื่องดวง
โอ้ คุณแมนคะที่รักโพสต์ลูกแซบลงโซเชียลผู้ชายนี่คอมเมนต์เพียบเลยจัดการเมียวิธีไหนให้รู้ว่าพี่หวง
ก็จะแบบว่าอาจจะเข้า IG ลูกอะครับแล้วเข้าไปเม้นแม่ ถอดทำไมอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยเอาลูกยืมมือลูกให้ผู้ชายเห็น
ยืมมือลูก
เราเป็นคนมีอำนาจ
ว่ามีลูกแล้วนะอย่ามายุ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ลงมือเองจ้า
อ๋อ เออ ยืมมือคนอื่น
ยืมมือจ้าคุณเกลฮะลูกชายติดพ่อมากเรียกหาแต่พ่อไม่ให้แม่อุ้มเลย
นี่ เออ
เรียกร้องวิธีไหนให้รู้ว่าเราไม่พอใจนะ
ก็แค่ผู้จัดการคะเอาวันนี้
เออ
ฝากจ้างพี่แมนไปงานอีเวนต์5 วันเลยค่ะ ฟาดเงินไปเลย
นี่
ออกจากบ้านไปเลย 5วันใช่
อ๋อใช้เงินแก้ปัญหา
จ้างสามีตัวเองให้ออกไปทำงาน
หางาน เพราะฉันอยากจะอยู่ใกล้ลูก
เพราะอยากอยู่กับลูก
ว้าว
อนุภาพความเป็นแม่นะ
นะ
โอ้คุณแมนคะส่องกล้องเห็นคุณสีใส่ชุดนอนไม่ได้นอนรออยู่โทรหาด้วยประโยคอะไรให้ที่รักตื่นเต้น
ผมโทรจากสน.นะครับ
นี
อุ๊ยทำไมฮะ
่
คุณมีของผิดกฎหมาย
เอ
แล้วผมจะไปจับ
อ เออ
แล้วผมก็ใส่ชุดตำรวจไปเลย
โอ้
เล่นด้วย
นี่แน่
<laughs>
เออเป็นตำรวจซะด้วย
บุกจับจ้ะ
บุกจับ
จบสำหรับช่วงเอาคืน
เหมือนทำอะไรเขาไม่ได้
มันทำอะไรเขาไม่ได้เขาก็ดู
18 ปีไง
ใช่แต่ว่าอยากจะบอกว่าพี่แมนเป็นคนที่ทำงานหนักมาก จนเมื่อกี้ก็บอกว่าแบบ ไม่สามารถที่จะแบ่งเวลากับครอบครัวได้หรือว่าการแบ่งเวลาของพี่คือพี่ทำยังไงอะ
คือบ้านผมจะมีกฎข้อหนึ่ง คือถ้าเกิดมันเป็นงานที่มาทำให้อย่างเช่นเราจะเอาเขากับลูกมาก่อนถ้างานนี้มันเป็นงานที่ทำให้ได้เงินนะครับแต่ว่าทำให้เขาไม่ happy หรือมันเป็นจังหวะที่เรานัดกันไว้อย่างเช่นจะไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะยกเลิกงานนั้นก็คือจะไม่รับงาน
2 ล้านบาททั้งงานนั้น
ไปครับ
อ้าว อ้าว
โอ้ตาย
เยอะไป
อ๋อ
ให้มันน้อยกว่านั้นหน่อยดิ
อ๋อ
ก็คือว่าเราก็จะมองว่าในมุมของเขาน่าจะเป็นหลักก่อน นะครับ
แล้วส่วนใหญ่วันว่างก็จะไปเที่ยว
วันว่างก็คือจะมีไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าวันไหนที่เราจะแบ่งเวลาอย่างตัวผมเองเนี่ยผมจะแบ่งเวลาตอนเช้าออกกำลังกาย กลับมาปุ๊บก็จะดูลูกแป๊บนึงนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้มีงานหรือไม่ได้มีถ่ายรายการเสร็จปุ๊บตอนเที่ยงก็กินข้าวกับเขาตอนบ่ายออกไปทำงานต่อถ้ามีงานถ้าไม่ไปก็จะอยู่กับลูกหรือไม่ก็ต้องเคลียร์บ้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ถ้าเกิดวันไหนออกไปทำงานแล้วกลับเข้ามาบ้านปุ๊บเนี่ยก็ต้องดูลูกต่อคือช่วยเขาเพราะเขาหนักมากอยู่แล้วเพราะว่าเขาคือแบบว่าดูหลังบ้านของธุรกิจผมทั้งหมดเลยรวมไปถึงเขาเองก็ยังดูแลลูกอีกและยังมีแบบโอ้โหคนที่สองอีกเขาใช้พลังงานเยอะมากๆจะเหนื่อยง่ายแล้วก็อยากจะนอนตลอดทั้งวันแต่เขาก็ไม่เคยนอนนะครับก็ยังแบบทำงานช่วยผมคิดนั่นนี่นั่นหลังบ้านตลอดเวลาซึ่งผมเข้าบ้านปุ๊บผมก็ต้องทำงานต้องดูลูกแทนแล้วก็เวลาจะมีประชุมอะไรก็แล้วแต่ผมจะโยนไปประชุมหลังลูกหลัง
อ๋อ เขาแบ่งเวลาได้
เออเขาแบ่งเวลาดีนะ
ประมาณแบบนี้เลยคือการแบ่งเวลาในแต่ละวัน
ที่รัก
เสือ
สิง
กระทิง
แซ่บ ที่รัก
เสือ
สิง
กระทิง
แซ่บ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะเราจะมาวัดมุมมองของคู่รักวงการศาสตร์ตัวเลขว่ามีเรื่องอะไรที่เขาจะแบบว่ามีความคิดเห็นตรงกันมากน้อยแค่ไหนนะคะกับช่วงนี้เลยค่ะเคยหรือไม่เค
หรือไม่เคย
ย
ทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคยกว่าจะพูดว่ารักได้ ต้องให้อีกคนร้องขอ
ทั้งคู่เลย
หรอ
คือช่วงนี้เราอาจจะอยากได้ความรักเยอะหน่อยเราก็จะแบบบอกรักลูกตลอดอย่างเช่นแบบกัฟกัฟแม่รักกัฟนะกัฟก็จะบอกว่าเออกัฟรักแม่นะแต่ตัวเขาก็อยู่บนเตียงด้วยอ่ะแต่แทนที่เขาจะพูดกลับมาว่าเออแบบเออรักเกลนะรักลูกนะแต่เขาไม่พูด
อืม
เขาก็เงียบเป็นอยู่อย่างเงี้ยแบบหลายเดือนมากแล้วเขาก็เลยแบบว่าค่อยๆเริ่มพูด
อื อืม
อาจจะมีร้องขอบ้
อืม
ร้องขอ
ใช
าง
บ้าง่ค่ะใช่
ผมอาจจะมีแบบเป็นการร้องขอบ้างแบบ ในช่วงจังหวะที่รู้สึกว่าอยากได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแบบเหมือนบางทีมันเจอแบบงานที่หนักมากๆหรือเจอปัญหาบางอย่างที่มันหนักแต่ด้วยความที่เขาไม่เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนหวานอยู่แล้วเขาจะเป็นคนที่ action เลยแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมอยากได้ก็จะมีบางทีที่แบบเอ้ย เผลอตัวขอเขาไปบ้างก็จะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อยเพราะผมเห็นการกระทำเขามากกว่า
อืม
เออก็คือจะขอให้เกลเรียกเขาว่าคุณท่าน
อ่าคุณท่าน
นะฮะ
คุณท่าน
คุณท่าน
คาน
คะ
เลยเหรอ
เข่า
คุณตำรวจ
อะ
เออ
อุ้ยตายแล้วแสดงว่า
เขาชอบคนในเครื่องแบบ
ชอบคนนี้ <laughs>
ดูท่าทางจะชอบคนในเครื่องแบบ
เออไม่ปฏิเสธหันมายิ้มแบบว่าเออเออเออใช่ใช่
ไม่ปฏิเสธ
no
ทั้งคู่คะเคยหรือไม่เคยปัญหาชีวิตคู่รุมเร้าจนปรับจูนกันไม่ทัน
ไม่นะ
ไม่มี
ใช่
ไม่มี
คุยกันเรื่อยๆตลอดเวลา
อ่า
พอมีอะไรนิดนึงก็คุยแหละ
ดังนั้นมันก็จะไม่กองไม่ดองไว้
ไม่ค่อย
เห็นบอกว่ามีการดีเบตกัน
โอ้ยดีเบตกันตลอดเลย
ตลอด
ตลอด
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมมันช่วยได้เลยใช่ไหมฮะ
ทุกเรื่อง คือหนูไม่รู้ว่าช่วยได้สำหรับคู่อื่นๆหรือเปล่าแต่คู่หนูคือเราคุยกันตลอด
บางทีคุยกันเพื่อนถามทะเลาะกันป่ะเนี่ย
อืม
เพราะดีเบตกันตลอดเวลา
อืม
ใช่บางที
เออ
มันชินไปแล้ว
ขับรถกันอยู่แล้วแบบ
ไม่มีอะไรเลย
นั่งเถียงกันนั่งดีเบตกันทุกคนก็จะแบบเฮ้ยมาคุมาคุเฮ้ยไม่มีอะไรนี่คุยกันปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเพื่อนเพื่อนเริ่มชินแล้วตอนนี้
เออ
อืม
ก็เป็นวิธีการของครอบครัวเขา
ใช
ใช่
แบบนี้นะฮะทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคยคิดว่าตัวเลขอาจไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแต่สิ่งสำคัญคือคนข้างกาย
่อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
เชื่อกับการลงมือใช่ไหมเมื่อกี้ที่
มันเป็น
ใช่
บอกว่าอะไรทอ
เชื่อ
ใช่
ทอทอใช่ไหม
ตัวเลขเป็นองค์ประกอบหนึ่งอะครับแจ็คกี้คือมันไม่ได้เป็นทุกอย่างของชีวิต
ทำทำท
ค่ะ
แล้วผมอะก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งแล้วก็ทุกครั้งที่แบบออกรายการหรือพูดบนเวทีอะไรก็แล้วแต่จะบอกว่ามนุษย์เราอะจะประสบความสำเร็จได้อะอยู่ที่ตัวเองอะ 99%คือมานะตนมันจะไปถึงความสำเร็จนั้นแต่อีก 1% อะผมเชื่อว่าใครเฮงกว่าก็จะรวมเป็นร้อย
อืม อืม อืม
แล้วผมเชื่อนะเท่าที่ผมแบบอยู่ในวงการนี้มาเนี่ย10 กว่าปีอะ นักธุรกิจชั้นนำหรือแบบโอ้โหระดับเจ้าสัวในประเทศไทยอะ
ำมูทั้งนั้น
ไม่มีใครไม่มู
เออ
แต่
อืม
จริงจริง
เขาแค่ไม่มาบอกเราว่าเขามูอะไรเดินก้าวขาเข้าไปบ้านรู้แล้วโอ้โหมีน้ำพุมีม้าตัวใหญ่มีอะไรเงี้ยคือเรารู้ละเขาก็มูทางใดทางหนึ่ง
มันเป็นที่พึ่งทางใจแต่ว่าไม่ใช่ให้เป็นงมงาย
ใช่ ไม่ใช่ทั้งหมดใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
ฮะ
ทั้งคู่คะเคยหรือไม่เคยกดดันอีกฝ่ายให้เพิ่มความแซ่บเพราะอยากเร้าใจตลอดเวลา
แซ่บอยู่แล้วใช่ไหม
ว
ไม่เคิยครับไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย
คุณใส่ชุดตำรวจให้เกลใส่ชุดอะไรฮะ
ไม่มี
อ้าว
ไม่เคย
คุณคิดคุณรู้ไหมว่าคุณคิดตะเกียบมันดูจริงมาก
เหรอ
จริง
มันเหมือนกำลังจะแบบว่า
ตอนนี้ พี่แมนตัวแดงไปหมดแล้ว
คือภาพในหัวมันออกมาแล้วอะภาพในหัวมันออก
จริงปะเนี่ยโอเค
จริง
มาแล้วอะแต่ว่าเอ๊ะกล้องจับอยู่หลายตัวอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แดงกว่าชุดแจ็คกี้อีกตอนเนี้ย
จะเอายังไงดี
อืมมันแล้วแต่คดี
พยาบาลคุณเคยจับแล้วยังฮะ
พยาบาลก็ยังไม่เคยจับ
อืม
จับอะไรมาบ้างนะฮะ
จับแบบ
ในฐานะเป็นตำรวจ
มีจับตามสะพานลอยดมกาวบ้าง
สภาพเมียคุณดมกาวเหรอ
อ่า ใช่อารมณ์แบบใส่ชุดขาดขาดหน่อยขาดข
น่ากลัว
ขาด
าดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋
อ่า
อ
ซ้อมซ่อหน่อยอะไรอย่างนี้
อ๋อ feel ต้องการความช่วยเหลือ อ๋อเป็น feel นั้น
อ๋อไม่ได้ไปจับแต่ไปช่วย
ไปช่วยเหลือ
เป็นคุณตำรวจที่ไปช่วย
พี่ดูต้องการความช่วยเหลือตลอดเวลาหรอหรือยังไง
ล้อเล่นไม่มี
อ๋อ แต่เขาก็แซ่บกันอยู่แล้วไงเพราะพี่แมนก็ออกกำลังกายบ่อยถูกไหมส่วนพี่อ่ะเลี้ยงลูกตลอดเวลาอยากรู้ว่าถ้าแบบว่างแป๊บหนึ่งพี่ทำอะไรนอนเหรอ
ครับครับ
นอนดูซีรีส์แล้วก็นอน
อ๋อ
แค่นั้นเลย
แล้วซิกแพคสามีอะไรเงี้ยมันช่วยเราบ้างไหม
มันแล้วแต่ช่วง
นี่
แต่อย่างแบบช่วงท้องเนี้ยยากมาก แต่ก็มีแบบบ้างน้อยๆ
อืม
ไม่ได้แบบเร้าใจเราขนาดนั้นซิกแพคอะไรอย่างงี้
แต่ว่า มันไม่ไหวลูกไม่ให้
หมายถึงท้องนี้
เอาลูกไหม
อ๋อ
ลูกหน่วง
ฮะ
หมายถึงอะไร หมายถึงว่าจะเข้าไปเยี่ยมลูกเห
หมายถึง
เขาไม่
รอ
ใช่ครับ
ได้
ไม่คิดว่าคำถามเราจะไปถึงขั้นนั้นได้
บ้าง
ใช่เพราะว่าลูกคนแรกตรงนี้บุบไปแล้วมันก็เพราะว่าคนที่สอ้งมีปัญหาเดิมู
โอ ยเอ็นด
ครับ
มันมีที่มาที่ไป
<laughs> บ้าบอ
เออคนนี้ก็เลยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงอย่างงี้
ระวังนิดนึง
สุดท้ายแล้วฮะทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคยวาดฝันอนาคตอยากจับมือกันรวยก่อนเกษียณ
มีวางแผนยังไงบ้างคะพี่
คือตอนนั้นอยู่กันสองคนยังไม่มีลูกยังไม่มีอะไรเลยแล้วก็บอกว่าตั้งใจว่าจะทำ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 แล้วก็จะเกษียณตอนอายุเรานะ40
ค่ะ อืม
แต่พอมีลูกเราก็มองอีกมุมหนึ่งเราก็มองว่าการที่เราทำไปเรื่อยๆแล้วเรามีความสุขไปเรื่อยๆ
อืม
เราจะเกษียณเมื่อไหร่ไม่รู้แต่แค่ว่าขอให้ชีวิตเราในการแบบดำเนินชีวิตไปแล้วเรามีความสุขพอแล้ว
ก็
อืม
แค่นั้นเลย
หมายถึงว่าทุกวันนี้ทำงานก็ แต่ก่อนทำ100เนาะแล้วก็พอมีลูกมาลดการทำงานลงเพื่อโฟกัสเขามากขึ้นอาจจะเหลือ60แต่วันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเหลือทำงานสัก 10-20% แล้วที่เหลืออีก80ก็เป็นเวลาแห่งความสุขของเราในการดูแลตัว่เอง
ใช
ดูแล การหรืออะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า
เพราะหนูรู้สึกว่าเรายังแบบไม่อยากไปใช้ชีวิตตอนอายุเยอะๆอยากจะทำงานไปด้วยแล้วใช้ชีวิตไปด้วยแล้วก็มีความสุขไปด้วยไม่ได้อยากแบบทำงาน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 เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเรารู้สึกว่าเออวันนี้เราอยากเที่ยวเราเที่ยวเราอยากกินเรากิน
อืม
เราอยากมีความสุขเรามีความสุขเราทะเลาะเราทะเลาะจบแค่นั้นเลย
สุดท้ายอยากจะได้ซีนหวานๆที่เหมาะกับรายการที่รักของเรานิดนึงได้ไหมคะกอดหอมใดๆ
ก่อนแล้วกันนะมา
โอ้ยน่ารัก
เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายใน 24 ชั่วโมงคือเธอทำงานแบบหนักมากจริงๆแถมแบบวันไหนที่ว่างก็คือพาเราออกไปกินข้าวนอกบ้านพาไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสมอเลย
การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอะในวันเวลาที่มันเปลี่ยนไปอะความรักก็เปลี่ยนแปลงเราเองต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันตลอดต้องใช้ความอดทนในการที่อยู่ด้วยกันด้วย
ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรบ้างฝากได้หมดเลยกับคุณผู้ชม
คือตอนนี้นะคะก็จะมีทำคอนแทคเลนส์ค่ะ เป็นคอนแทคเลนส์สายสวยงามนะคะ ที่เรา cross กับคุณแพรวัฒนิกาด้วยเพิ่งออกได้ประมาณสักเดือน 2 เดือน แล้วก็คอลเลคชันเก่าของเราจะเป็นสายมูค่ะMTK Lens แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นแบบนำเข้าส่งออกค่ะ ไทยจีน Fast to Thai ค่ะ
แล้ว
แล้วก็พี่แมนทำ
ก็มีทำเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบดิจิตอลของโฮโรวอลครับที่ตอนนี้ผมทำหนังสือด้วยหนังสือสวดมนต์ ครับผม แล้วก็มีวอลเปเปอร์ที่ปี2ปีที่ผ่านมา
ที่ทำอยู่
ใช
ที่เรา
ใช่
ใช้กันทั่ว่บ้านทั่วเมืองนั่นเอง
ครับ
อ่ะถ้าคนอยากดูอยากเช็คดวงเช็คอะไรเงี้ยมีเบอร์
ก็สามารถเข้าไปที่เพจของ Horo Society ได้ครับแต่ถ้าเกิดสมมติอยากจะดูเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมของความเชื่อความมูก็เข้าไป TikTok Man ได้เลยครับหรือไปที่เพจของแมนการินได้เหมือนกัน ครับ
ฮะ
และสุดท้ายนี้นะคะแน่นอนค่ะคำคมของเราที่เหมาะสำหรับคู่นี้มากๆเลยนะคะนั่นก็คือว่าไม่ค่อยเก่งหรอกคณิตศาสตร์เก่งแต่คิดถึงคุณมากทั้งเช้าทั้งเย็นค่ะ
อ๋อ วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะคัะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ และแน่นอนนะฮะต้องขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆในรายการของเราด้วยนะฮะจาก Quattro Design จำกัด SB Design Square และเบอร์เทียครับ
ติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะใน YouTube ค่ะช่อง Anne Channel นะคะและพบกับพวกเราทุกวันพฤหัสและก็วันศุกร์ค่ะเวลาบ่าย 2นะคะกับรายการที่รั
ที่รักลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก สวัสดีค่ะ